มาแล้วมาแล้วมาแล้วฮะ
คราวนี้ที่ไหนแล้วเนี่ยเมืองอะไรอ่ะฮะ
คุปุตี้ไงล่ะฮะถ้าเป็นที่เนี่ยน่าจะปลอดภัยจากหน่วยรบของจิโนเบเซ่นะฮะ
เบาใจได้อีกเฮือกหนึ่งสินะ
และคุณแมรี่ก็พบสปอนเซอร์รายใหม่แล้วด้วยฮะ
เป็นคุณป้าที่แปลกๆด้วยใช่ไหม
เขาบอกว่าเป็นคนที่คอยเอาใจช่วยเราในการต่อสู้มาตลอดเวลาเลยฮะ
ในที่สุดเรื่องดีๆก็มาถึงเราบ้างจนได้สินะ
เรื่องนั้นเราคงต้องรอดูกันต่อไปดีกว่า
แล้วโรงเรียนที่ฉันกับเจน่าเรียนจบมาก็ย้ายมาอยู่ที่คอมพิวตี้ด้วยเนี่ย
จะเป็นที่แบบไหนนะฮะ
Amdriver นักรบจักรกล
昨日見た夢に沿って通りを歩いたらうつろな世界に咲く一輪の花、時間さえ飛び越えて守るべきものは何、輝く未来を指す道しるべはどこにある。首垂れてしょげてなって先が見えないだろう。少し怖いなら僕がそばにいるよ。聞こえてるか君を呼ぶこのシャウト、届けたいの my soul できる想い乗せて Get 日々のスピードは温かみあるイメージで夢のかけら詰め高く高く駆け抜けるよ。僕らは飛ぶ光の影を抱いて飾りなき青い雪胸に秘めて響け Amdriver。
ตอนที่ สี่สิบเอ็ด การออกรบครั้งแรก เฮ้สคูลจะไปอยู่ที่แบบนี้จริงเหรอเนี่ย
ผมว่าคงไม่ผิดแน่ฮะ
แต่ว่านะ
ไม่เป็นไรหรอกฮะ เราว่าเรามาตามแผนที่ของชิมุกะเลยนะฮะเนี่ย
ให้มาแล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห
โอ้โหไดนามิก ยอดเลย
อ๋อ
มาช้าหน้าดูเลยนะเนี่ย อะไรกันเนี่ยไม่ออกมารับกันเลย
เนี่ยเหรอสคู
อะ อะ โอ้เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเหรอรับโอ้โห โอ้ยอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวพอได้แล้ว บอกว่าให้พอไงเล่าโอ้โห บอกว่าให้หยุดไงเล่า
คุณลากูน่าใช่ไหมครับ
ไม่เอาแล้วพอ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 โอ้โหเปลือกหมดแล้ว
สุดยอดเลยฮะตัวจริงด้วยละเหมือนฝันเลยแฮะ
เห
ผมฮันเป็นนักเรียนเตรียมนะครับ คือว่าผมขอจับมือหน่อยได้หรือเปล่าครับ
โอ้ยหยุดสิ
อ๋อ
ให้หยุด
อ่า
พี่กองนี่
อันนี้ผมด้วยสิ
ผม
ด้วยผมด้วย
ขอกอดหน่อย
ต้อนรับอบอุ่นจังเลยนะ
อบอุ่นแบบนี้ไม่เอาได้ไหมเนี่ย
จินเจอร์
พอ
จินเจอร์มานี่
โอ้โหเปลือกหมดเลย
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
นั่นมัน
อ๋อ
เยี่ยมไปเลยนี่นาจริงไหม
คือว่าผมได้รับมาจากพ่อนะฮะ
จากคุณพ่อเหรอ
มันส่งเสียงอึกทึกอะไรกันแถวนี้
พ่อครับ
ฮันส์ที่นี่คือโรงเรียนนะ
ขออภัยครับอาจารย์
อาจารย์ไมเยอร์
เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะเจนัสลากูน่า
ไม่ได้พบกันนานนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนแคทเทิล ฉันต้องคอยดูลากูน่าอยู่เรื่อยเลยจำได้ไหม
เรื่องสมัยเด็กๆอะช่างมาเถอะครับอาจารย์
งั้นผมขอฟังหน่อยสิครับเรื่องของสองคนสมัยยังอยู่สคูลนะฮะ
อืม เจนัสก็ยังเป็นเจนัสพอเลือดขึ้นหน้าทีไรก็ไม่คิดหน้าคิดหลังทุกที ทั้งสองน่ะคงจะดีขึ้นบ้างหรือยัง
เอ๊ะ คือว่า
เฮ้ยเรื่องนั้นก็นะเจน่า
เออเออเออ
คิดว่าไม่ค่อยเปลี่ยนสักเท่าไหร่เลยเลยค่ะ
เฮ้ย
เออ
ทำเป็นขรึม
เมืองเนี่ยยังมีคนเคารพท่านประธานวิลคอตอยู่มากพอดูเลยนะ
ถึงย้ายโรงเรียนมาอยู่ที่นี่ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ กองกำลัง Justice Army ที่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างไปสามร้อยกิโลเมตร
หมายความว่าที่นี่ปลอดภัยอย่างนั้นสิครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อจริงเหรอเนี่ย
ไม่รู้
ฉันเองก็มีเรื่องอยากจะคุยกับพวกเจนัสอยู่สักหน่อยพวกเธอออกไปรอข้างนอกก่อนนะ
ครับ
เพราะว่าเมืองมูลอนถูกทำลายชาวเมืองก็เลยผวากันอยู่ และนั่นก็เป็นความคิดทางด้านจิโนเบเซ่อย่างนั้นละสินะ
อย่ากับคนบ้าเลย
ฮะนี่แคลร์
ทำตัวเป็นเท่ตั้งตัวเองเป็นเพียว Amdriver แต่ก็ปกป้องมูลลอนเอาไว้ไม่ได้หมาขี้แพ้ชัดๆถ้าพวกเราทุกคนไม่ร่วมมือกับ
ๆมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ
Justice Army เร็วๆแล้วก็มีหวังถูกจับแน่ๆเลย
จริงๆเหรอ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะถ้ามีพวกคุณเจนัสอยู่ด้วยแล้วก็
คิดอะไรของนายอยู่อะฮะ เสียใจทีหลังนะฉันไม่รู้ด้วยนะ
เพราะอะไรพวกเธอถึงได้ยอมทำตามชิมุกะได้ถึงขนาดนี้
เอ๊ะ
สำหรับคนที่ทำงานให้กับเขาอย่างฉันเนี่ยคงไม่มีทางคิดทำอะไรได้เองหรอก แต่ว่าสำหรับพวกนายแล้วมันต้องมีทางอื่นแน่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะครับ
หืมหมายความว่ายังไงไม่ใช่
เราไม่ได้อยู่ทั้งข้างชิมุกะหรือจิโนเบเซ่ทั้งนั้นน่ะ เราต้องการให้สงครามยุติและโลกสงบสุขอีกครั้งเท่านั้นนะครับ
<laughs> พูดได้ดีนี่ นี่แหละเด็กที่ฉันสั่งสอนมา แต่ว่า คิดจะต่อสู้แบบไหนกันดีล่ะ ถึงพวกเธอจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็ตามแต่อีกฝ่ายก็แกร่งกว่า
เรื่องนั้นน่ะ
ค่ะขอโทษนะฮะ
อ๋อ
ฮะ
รบกวนมาช่วยผมทางนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เส้นทางที่เราจะไปยังเปิดให้ใช้ไม่ได้
อย่าพูดแบบนั้นสิครับ วัสดุมันไม่พอนี่นะ
พูดอะไรของนายฮะเราจะใช้ที่นี่ให้เป็นที่มั่นใหม่รู้หรือเปล่า
เชอะร้อยสร้างที่มั่นใหม่แล้วมีปัญญาจะชนะงั้นเหรอเจ้าจิโนเบเซ่นั่นน่ะ
นี่แกอยากตายได้ไงฮะ
อ๋อฮะ
ถ้าเราแพ้จิโนเบเซ่เรื่องมันก็ต้องจบอย่างนั้นอยู่แล้ว
เออเออเออเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคือ
งั้นอันนั้นช่วยวางไว้ตรงนี้เลยฮะ
ยกทั้งหมดนี่เลยเหรอครับเนี่ย
พอมีเวลาว่างผมอยากจะซ่อมบำรุงมาสักหน่อยฮะ
สุดยอดนี่มัน Sword Dancer กับ Gunslinger นี่
อ๋ออันนี้ Storm Visor ละทางโน้นมี Monochrome Visor ด้วยนะ
ฮัน
อ๋อ
มานี่หน่อยสิ
แคลร์
เมื่อกี้ขอโทษนะเมื่อกี้ฉันพูดแรงเกินไปหน่อยนะ แต่ว่าฉันอยากให้เข้าใจไว้นะ ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป
ไม่เป็นไรหรอกนะแคลร์ ลองดูพวกคุณเจนัสซี่พวก Amdriver น่ะยังต่อสู้ไหวอยู่นะ
ฮัน
ฉันน่ะไม่ยอมเป็น Justice Army เด็ดขาดเลย สักวันหนึ่งฉันต้องเป็น Amdriver อย่างคุณเจนัสให้ได้
ฮัน มองดูความจริงหน่อยสิ
ฮะ
สงครามน่ะมันจบลงแล้วนะ จิโนเบเซ่เป็นฝ่ายชนะไงเล่า
แต่ว่าฉันไม่คิดแบบนั้นหรอกนะแคลร์
ที่ฉันพูดเพราะเธอ ฉันพูดก็เพื่อทุกคนแท้ๆเลย
คือว่าฉันทำงานค้างอยู่ไปก่อนแล้ว
เดี๋ยวสิ ฮัน ถ้าเธอยังไม่ยอมมองความเป็นจริงที่เป็นอยู่แล้วก็ ฉันจะเป็นคนสอนให้เธอรู้เอง
ลองดูภาพนี้สิ พวกนักข่าวแล้วก็ช่วยส่งมาให้ฉันน่ะ
โหดเป็นบ้าเลย
ดูเหมือนว่าพวก Justice Army น่ะกำลังจะยึดทรัพย์สินของทุกคนอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะยังมีคนในเมืองนี้ต่อต้านอยู่บ้างก็ตามที
เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นตรงโน้นตรงนี้ทั่วโลกเลยละ
แล้วมีอะไรที่พวกเราทำได้บ้างล่ะ ยังเหลือดิสของเซอาร์มอีกอันหนึ่งนะต้องเอาคืนมาให้เร็วที่สุดไม่ว่ายังไงก็ตามที
เซอัมเหรอ แต่ว่านะพวกเราเอามาใช้จะดีจริงเหรอกันจังน่ะ
ก็คุณกันโซดี้บอกแล้วนี่ ว่าจะใช้ยังไงก็ให้พวกเราตัดสินใจเอง
เจนัส อย่าพูดแบบนี้ในที่โล่งสิ
เซอัม กันซาวดี้ อืม เอ๊ะฮะ อะโธ่เอ้ยแหมซุ่มซ่ามอะโธ่ จิน ฝากดูที่นี่หน่อย
อืม แล้วจะไปไหน
นิดหน่อยนะ
สุดยอดเลย ดิสเนี่ยซ่อนพลังที่รุนแรงเอาไว้ได้ขนาดนี้ คุณชิ้นส่วนของเวทมนต์ จะช่วยสนองความต้องการของฉันได้หรือเปล่าจ๊ะ ต่อไปฉันก็ไม่ต้องพึ่งโรเช่กับเคเคอีกต่อไปแล้ว
เมลลับเหรอ
พี่ Amdriver ซ่อนตัวอยู่ที่คูปูตี้นะคะ
คงจะเป็นแค่เมลหลอกเหมือนทุกทีละมั้ง
ไปรายงานท่านแคที่ดีไหมคะ
ไว้ทีหลังก็ได้ บางทีอาจจะเป็นโอกาสดีที่จะหักหน้าเหยียบป้านั่นก็ได้นะ
ค่ะ
ถ้าบิงโกก็คงจะดีแล้ว
Get Right Amdriver Get Right Amdriver แคลร์
อ๋อ
มาที่ห้องของฉันหน่อยสิ
อ๋อ
เพราะว่าชิมูกะมาที่นี่ก็เลยเช็คการสื่อสารดูนะ กองกำลังของ Justice Army กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้แล้ว
เออ
ทำไมเธอถึงได้ทำแบบนี้ล่ะฮะ
ถ้ายังเป็นแบบนี้ ทุกคนก็ต้องโดนจับแล้วหลังจากนั้น ถ้าแพ้แล้วเรายอมเป็นพวก พวกเราก็คงไม่เดือดร้อน
ถึงเธอทำแบบนั้นพวกนั้นก็ไม่ยอมเชื่อเธอหรอก
เอ๊ะ
ไม่ใช่แค่ที่โรงเรียน แต่เมืองนี้จะตกอยู่ในอันตรายไปด้วย เคยคิดถึงเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า
ไม่จริง
กลับไปที่ห้องของเธอซะ ห้ามเอาเรื่องนี้ไปพูดกับใครเด็ดขาด ผมเข้าใจนะ
อาจารย์ล่ะคะ
ฉันจะไปหยุดพวกมันเอง
จะอยู่ที่นั่นจริงเหรอ Pure Amdriver
แคลร์ เห็นพ่อฉันหรือเปล่า อย่างนั้นเหรอ นี่แคลร์ เมื่อกี้นี่ฉันขอโทษเธอนะ คือว่าฉันเนี่ยเออ อ๋อ
ขอโทษนะ ฉันน่ะ
นี่เธอได้ทำอะไรลงไปเนี่ย
ก็เพราะ ไม่มีใครยอมฟังที่ฉันพูดเลยนะสิ
ให้ Pure Amdriver ช่วยพวกเราดีกว่านะ
ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าศัตรูรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่เลยไปช่วยเฉพาะพวกเราแค่นี้ก็พอ
แบบนั้นคงไม่ไหวหรอก
พวกเราอ่ะไม่เคยมีประสบการณ์เลยนะ
ใกล้ถึงแล้วล่ะ Amdriver ใครเนี่ย ไปไหนล่ะ แอมแจ็คเก็ตรุ่นเก่านี่ใครกันอะ
ฉันจะไม่ยอมให้พวกแกเข้าไปในเมืองได้แน่
บ้าหรือเปล่าคิดว่ามีคนเดียวจะสู้ได้หรือยังไงอะฮะ โดนขยี้แล้วแหลกไปซะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณจอย ผมต้องเอาไวเซอร์มาคืนอย่างแน่นอนนะครับ ไปเถอะพวกเรา ตั้งสติให้ดีเอาไว้ฉันเองก็ลูกพ่อเหมือนกัน
ทำอะไรอยู่อ่ะเรื่องแบบนี้ต้องบอกพวกเจนัสเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ
แต่ว่า
นี่ไม่ใช่ของที่นักเรียนฝึกหัดจะเอามาใช้งานได้หรอกนะฮะถ้าปล่อยไปแบบนี้เด็กพวกนั้นทุกคนไม่มีทางรอดกลับมาแน่
นี่ฮัน จะตายเหรอ
เป็นคนที่สู้ได้น่ารำคาญชะมัดจ้า
เตรียมใจไว้
แย่ละสิ
อ้า
เตรียมใจไว้ได้เลย อะไรอะ ไม่จริงนะ Pure Amdriver
เจ้าพวกนั้น
พวกเราคือ Amdriver ที่จะปกป้องคุปุตี้นี้ละ
ข่าวลวงอีกแล้วล่ะสินี่ ยังเหลืออยู่อีกเหรอ เจ้าคนแบบนี้เนี่ย
ลุยเลย
ฉันจะขยี้ให้เละเลย
พวกฮันอย่างนั้นเหรอ
เพื่อออกไปช่วยอาจารย์นะ
ไม่ไหวแล้วนะยังเด็กกันอยู่เนี่ยนะ
ได้โปรดเถอะช่วยพวกฮันด้วยนะ
อ่ะแน่นอนอยู่แล้ว
แต่ว่าเออไวเซอร์ที่เหลือน่ะมันยังซ่อมไม่เสร็จจะเอาออกไปใช้ไม่ได้หรอกนะฮะ
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ช่างมันเถอะนะรีบไปกันเถอะ
คราวเนี้ยถ้าจะงานหนักนะเนี่ย
งั้นก็ต้องฝากด้วยฮะ
Get ready
ลุยกันเลย
อ๋อแคลร์
เออ เออเออ เออ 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 เฮ้ย หน่อยเออ เออ
เฮ้ย นี่พวกลูกทำไมถึงทำบ้าๆแบบนี้
แต่ว่าจะให้ทำเฉยได้ยังไงล่ะครับ
คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ออกมาแบบนี้ก็รังแต่จะเกะกะเท่านั้นแหละ
ทำไมไม่เปลี่ยนร่างล่ะเจ้านี่เนี่ย
ปืนยังไม่ออกเลยอ่ะอ้า ได้แค่นี้ที่จะมาสู้ฉันอีก ที่พวกเธอเป็น Amdriver แน่เลยเนี่ยฮะ ดูเหมือนคนที่สู้ได้จริงๆอ่ะจะมีแต่นายสินะ แต่ว่าจบกันแค่นี้ล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเอออ้าเออ ขาขาฉัน
พ่อครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ อดทนไว้นะครับอ๋ออ๋ออ๋อ
ตายซะเถอะเจ้าพวกบ้านี่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อย่าไปรังแกคนที่อ่อนแอกว่าสิเฟ้ย
อะไรอ่ะ อ้าว
นี่พวกเธอ
คุณเจนัสคุณลากูน่า
เป็นไงเป็นกันสิ อย่า รับไป
นั่นเลยเหรอ การต่อสู้
เอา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 
บ้านะ ไวเซอร์รุ่นล่าสุดอย่างนั้นเหรอ ไม่จริงอะตัวจริงงั้นเหรอ
อย่า นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ลองเจอนี่ดู
เฮ้ย
หัดเป็นเด็กดีหน่อยสิทำตัวดีๆหน่อย บอกว่าให้ทำตัวดีๆหน่อยยังไงเล่า
เฮ้ย ขาดไปซะ
ท่านจาโม่คะ
อย่าเป็นไงเป็นกัน ย่า
เอาไปเลย High Capacity Beam เริ่มทำการชาร์จพลังงาน
Roger Target scope set on Target lock on
Fire
เฮ้ย พลังขนาดนี้เพียวแอมไดรเวอร์ของจริงอย่างนั้นเหรอ
ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ
ขอโทษนะคะ
อืม
พวกฉันไม่เป็นไรหรอก กลับไปก็รีบขอโทษจอยเขาซะ
พวกเราน่ะตกใจในความแข็งแกร่งของพวกคุณเจนัสเลย
พลังนี้เนี่ย จะใช้มันเพื่อใครเราเท่านั้นที่ต้องเป็นคนตัดสินใจเอง
เอ๊ะ
นี่เป็นหน้าที่ของคนที่สวมแอมแจ็คเก็ตยังไงล่ะ
ไม่ผิดแน่นอนนะ
ค่ะ ฉันคิดว่าเป็นเพียว Amdriver แน่นอนค่ะ
ขอบใจที่ส่งข่าวนะ ต่อจากนี้พวกเธอทุกคนไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ
เออแต่ว่า
นี่คือคำสั่งนะ
เออ ค่ะ
แบบนี้แหละดีแล้ว ต่อจากนี้ไปฉันจะเป็นคนลงมือเอง
ขาประจำโผล่แล้วจ้า
คนที่จะล้มพวกมันได้มีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้น
สัตว์ให้ปลิวไปเลยนะดีโอแค่แค่
งั้นก็ฝากด้วยนะ คุณพี่นักล้างแค้น
君もそうか、退屈だろう。胸の中でこらえた涙の数を数えてるの。今夜僕がさらい出すよ。思い出だけ詰めたカバンを捨ててそう空にしててよ。いいか愛を奪い合う世界からさよならまたねとそう言ったろ。背を向けて走り出そうぜ。飾り立てたステージの上、夢の続きを君に見せるよ。時にはきっと迷ったりするけど笑い合える時傷は癒えたりするから手を伸ばして誓い合えるために待つ僕がいるよ。
ดีกลาสโผล่มาอีกแล้วล่ะฮะ แต่ว่าทำไมอาจารย์ไมเยอร์ถึงรู้จักล่ะฮะ เอ๊ะ รุ่นพี่ของเจน่ากับลากุงั้นเหรอ ตอนต่อไป Get Prime Amdriver Lonely Fighter ไม่นานเกินรอหรอกฮะ